ประมาณวันที่
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเดือนธันวา
ครับยี่สิบแปดธันวา
ครับ
อ๋อมื้อนี้วันที่สิบสี่ประมาณ สิบเจ็ดมื้อบ่ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดมื้อ
ครับ
ครับ สังเกตเบิ่งต้นข้าวที่มันเกิดจังซี่นี่เฮาสังเกตเบิ่งแล้วนี่ เกิดดีหรือบ่ดี
เกิดดีครับ
ทุกเทื่อที่เคยเคยผ่านมาใน ที่เฮาเคยเฮ็ด มานี่ มันต่างเก่า
ต่างอยู่ครับ
ต่างนี่มันต่างจังได
ต่างหมายว่าต้นต้นเขาขึ้นมานี่สิเป็นต้นน้อยๆคันเฮาบ่ใส่ปุ๋ยอันชีวภาพนี่
อ๋อต้นต้น ครับต้นมันสิเหี่ยวๆอะนะ
ครับ ต้นน้อยๆ
ครับ
แล้วก็ใบก็น้อยๆ
ครับ
พอผมหันมาใส่อัน ปุ๋ยชีวภาพยอดดอยนี่ต้นของมันสิมุกต้นมุก
ครับ
ต้นใหญ่อันใบ ใบก็หนามัน
ครับ แล้วที่นี่ถ้าเฮาสังเกตในลักษณะ ข้าวซ้ำนี่ ปกติแล้วเรื่องหอยนี่เป็นจังไดเนี่ย
บ่มีครับ
แต่ก่อนเด้
แต่ก่อนมีครับแต่ก่อนกินไปแล้วนี่
คัน คันคันซ้ำนี่
คันซ้ำนี่หมดเลยนี่
อืม
คือเม็ด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่มีหอยติอยู่นี่
บ่ครับ
ทั้งหอยทั้งปูเนาะอ๋อ
หอยก็กิน ครับ